สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผม เบนซ์ เรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ครับ วันนี้นะครับจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เตาปฏิกรณ์ปรมาณูของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเกิดระเบิดขึ้น ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดหก เวลาโดยประมาณ ตีหนึ่งสามสิบนาที เตาปฏิกรณ์ปรมาณูหมายเลขสี่ของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเกิดระเบิดขึ้น อนุภาคปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีแผ่ขยายไปทั่วบริเวณ คนงานในโรงไฟฟ้าเสียชีวิตในชั่วพริบตา กลายเป็นมหันตภัยครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ประชาชนเกือบ สี่แสน คน ต้องอพยพย้ายถิ่นฉุกเฉิน โรงเรียน สวนสนุก ศาลากลาง สระน้ำ ท้องถนนต่างๆ ถูกทิ้งร้างไว้เบื้องหลังโดยไร้คำบอกลา นิคมเชอร์โนบิล ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำนีเปอร์ ใกล้เมืองพริเพียต จังหวัดเคียฟ ทางตอนเหนือของยูเครน ใกล้ชายแดนเบลารุส ซึ่งในขณะนั้น ยูเครน และเบลารุส ยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียต อุบัติเหตุที่เชอร์โนบิลนี้ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดกับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ที่ร้ายแรงที่สุด ที่เตาปฏิกรณ์ปรมาณู หนึ่งในสี่ของโรงงาน ขณะที่ทีมวิศวกรได้ทำการทดลองที่เตาปฏิกรณ์หมายเลขสี่ โดยทดสอบว่าระบบทำความเย็นจะสามารถดึงกระแสไฟฟ้าจากเตาปฏิกรณ์มาใช้ได้อย่างไร หากเกิดกรณีไฟตกหรือพลังงานต่ำกว่าความต้องการ เมื่อการทดสอบได้เริ่มขึ้น และวิศวกรก็เพิ่มการทำงานของก้านสูบ แต่ในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ระดับพลังงานก็เกิดมีปัญหา และเตาปฏิกรณ์ก็เริ่มร้อนเกินพิกัด สุดท้ายก็เกิดระเบิด มีผู้เสียชีวิตทันที สามสิบเอ็ด คน อากาศบริเวณโรงงานถูกปกคลุมไปด้วยสะเก็ดจากเตา หลังหายนะที่แสนอันตราย แต่ดูเหมือนไม่ร้ายแรง นักผจญเพลิงปีนขึ้นไปบนหลังคาของโรงงานเพื่อที่จะสยบเพลิงที่ลุกไหม้ ในขณะเดียวกัน เฮลิคอปเตอร์หลายต่อหลายลำก็ทยอยขนทรายมาใส่ในเตาเพื่อลดแรงไฟ และลดกัมมันตภาพรังสี และเพื่อป้องกันไม่ให้กัมมันตรังสีที่แผ่ออกมา ทุกคนต่างก็ไม่รู้ว่าการเข้ามาเกี่ยวข้องกับกัมมันตภาพรังสีมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน แม้จะสามารถดับเพลิงสำเร็จ แต่ภายหลังทั้งหมดต่างจบชีวิตเพราะพิษกัมมันตภาพรังสี ในขณะนั้นมีการรายงานที่ค่อนข้างช้าต่ออุบัติภัยดังกล่าว แม้ว่านานาประเทศในละแวกใกล้เคียงจะตรวจพบสารกัมมันตภาพรังสีลอยไปไกลหลายร้อยกิโลเมตร ในเมื่อขาดข้อมูลข่าวสารที่แท้จริง ทำให้มีการอ้างความเสียหายแค่เพียงจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุระเบิดจำนวนไม่มาก ส่งผลให้ปัญหาการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสีที่แจ้งข้อมูลล่าช้า จนทำให้กระจายวงกว้างไปในหลายพื้นที่นั้น นับเป็นอุบัติภัยทางนิวเคลียร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์การใช้นิวเคลียร์ ที่มีการกล่าวขานว่าหายนะครั้งนี้ถูกประเมินว่ารุนแรงกว่าระเบิดปรมาณูที่ถล่มที่นางาซากิและฮิโรชิมาในประเทศญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะสารกัมมันตภาพรังสียังคงปนเปื้อนอยู่อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าโรงงานเชอร์โนบิลจะปิดตัวลงแล้วก็ตาม แต่ประชาชนที่อยู่ในบริเวณนั้น ซึ่งครอบคลุมทั้งพื้นที่ของประเทศเบลารุส ยูเครน และรัสเซีย มีเพียง สามแสนห้าหมื่น คนที่อพยพไปตั้งถิ่นฐานที่อื่น ในปัจจุบัน สิ่งปนเปื้อนยังคงฝังแน่นอยู่ตามพื้นดิน และหลังจากเกิดอุบัติเหตุระเบิด ก็พบกัมมันตภาพรังสีปนเปื้อนอยู่ในทุกๆประเทศที่เหนือขึ้นไปตามทิศทางลมที่พัดพา อย่างเช่นประเทศในกลุ่มสแกนดิเนเวีย ที่ได้รับผลกระทบรุนแรงไม่แพ้กัน เพราะอยู่ในทิศทางลมพอดี ในส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิดที่เชอร์โนบิลนั้น ที่สหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ระบุมีถึง เก้าพัน ราย เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง อันเนื่องมาจากการรับสารรังสีเข้าไป แต่ทาง Greenpeace เชื่อว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบทางด้านสุขภาพ น่าจะมากกว่าที่ ยู เอ็น คาดการไว้ โดยเฉพาะเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง น่าจะสูงถึง เก้าหมื่นสามพัน คน และโรคอื่นๆอีกนับแสนคน โรคที่เห็นเด่นชัดว่าเป็นผลพวงจากการรั่วไหลของกัมมันตภาพรังสี คือมะเร็งที่ต่อมไทรอยด์ โดยพบมากถึง สี่พัน คน ส่วนใหญ่กำลังเป็นเด็กและวัยรุ่นในช่วงที่เกิดเหตุระเบิด จนถึงวันที่ หก พฤษภาคม รัฐบาลยูเครนจึงรีบตัดสินใจสั่งให้สร้างฝาครอบยักษ์ ทำด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่ ครอบเตานั้นไว้ เพื่อยับยั้งการแพร่กระจายของรังสี สิ่งก่อสร้างที่ว่านั้น ระดมคนและเครื่องจักรเท่าที่สามารถหาได้ ทำกันอย่างเร่งด่วน ทั้งกลางวันและกลางคืน จนกระทั่งแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน มันประกอบไปด้วยเหล็กกล้ามากกว่า เจ็ดพัน ตัน และคอนกรีตราว สี่แสนหนึ่งหมื่น ลูกบาศก์เมตร เนื่องจากข้อจำกัดในเรื่องเวลา และเน้นประสิทธิภาพในการกักกั้นกัมมันตภาพรังสี ฝาครอบยักษ์นั้นจึงมีรูปร่างเหมือนโลงศพดีๆนั่นเอง ประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือมันถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้เพียงไม่เกิน สามสิบ ปี โรงอันใหม่นี้จะแล้วเสร็จภายในปีคริสตศักราช สองพันแปด ทุกวันนี้ค่ากัมมันตภาพรังสีในตัวเมืองอยู่ในระดับที่มนุษย์ที่ไม่สวมชุดป้องกัน พอจะเข้าไปได้ แต่รอบๆโรงไฟฟ้าในรัศมี สองถึงสามร้อย เมตร ยังคงมีค่าสูงเกินมาตรฐานหลายเท่า ตัวเมืองนั้นได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมได้ แต่บางพื้นที่ต้องได้รับอนุญาตพิเศษเท่านั้น โดยทั้งก่อนและหลังจากการเดินทางเข้าไป ทุกคนจะต้องได้รับการตรวจระดับของกัมมันตภาพรังสีที่อยู่ในร่างกาย และระหว่างทัวร์ก็ต้องมีเครื่องตรวจจับรังสีวัดค่าไปตลอดทาง ซึ่งผู้ที่จะใจกล้าพอนั้น ซึ่งผู้ที่ใจกล้าพอจะเข้าไปในทัวร์เชอร์โนบิล เกินกว่าครึ่งต้องอยากขอไปท้าพิสูจน์ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ล่ำลือต่อๆกันมา ภัยพิบัติทางนิวเคลียร์นี้ไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุ แต่เป็นตัวอย่างของความร้ายกาจของความโกรธและความรุนแรงของมนุษย์ ที่กระทำต่อมนุษย์ด้วยกัน เรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ฟังชอบก็รบกวนช่วยกันกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางรายการเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ